ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมที่รับชมคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะ วันนี้นะจะเป็นคลิปพิเศษนะครับการทำ ข้าวหลามแบบโบราณนะครับ แต่วันนี้ก็ยังไม่ใช่คลิปเต็มเพราะว่าคลิปเต็มจะเป็นของวันพรุ่งนี้ครับ มาชมทริคเล็กๆนะครับผมการตัดกระบอก ทำเพื่อทำข้าวหลามนะฮะก่อนที่ท่านจะได้ไปชมคลิปเต็มในวันพรุ่งนี้นะให้ท่านได้หอมกลิ่นข้าวหลามกันไปก่อนนะครับ เทคนิคการตัดกระบอกเพื่อทำข้าวหลามนะครับผมเดี๋ยวจะบรรยายนะฮะอธิบายโดยลุงนาถนะครับคนนี้ไม่ใช่ลุงนาถนะฮะ คนนี้พ่อผมเองครับ อันนี้คือไม้ไผ่ที่เราได้ตัดกันมาเมื่อเช้านี้นะครับผมในแถบนี้เนี่ยโบราณของชุมชนก็จะใช้ไผ่สีสุกในการทำข้าวหลามนะครับเพราะอะไรถึงต้องใช้ไผ่สีสุกนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ เขาจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ เราไปดูการสาธิตวิธีการตัดกระบอกกันเลยดีกว่าฮะ ในสมัยโบราณนะก็คงไม่มีเครื่องมือไฟฟ้าใช้นะครับเขาก็จะใช้มีดประมาณนี้นะฮะอันนี้เป็นการสาธิตนะครับใช้มีดค่อยๆตัด นะครับ ลงไปแบบนี้ฮะจนได้เป็นกระบอก
คิดดูว่าพอจะได้กระบอกเห็นไหม นั่นนี่ เฮ้ยกูว่านั่งคารามาดีกว่าวะ นี่เลย
ในการเทคนิคการตัดนะครับก็จะต้องใช้โคนเป็นปากนะครับใช้โคนเป็นปากนะฮะ แถบขวามือจอนั่นปลายนะฮะ ส่วนซ้ายมือเนี่ยเป็นโคนใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเราจะเอาโคนเป็นปากนะครับ
เที่ยวโคมเป็นปากเพราะว่าเยื่อ มันถึงจะลอกออกถ้าเอาปลายเป็นปาก เยื่อมันจะลอกไม่ออก
เดี๋ยวเราเอาอันที่ตัดเสียนะฮะมาเทสกันนะครับ มีพลาดบ้างครับบางทีสับสนนะ
นะเนี่ยเฮ้ยจุกเนี่ย
พอละพอละผมพูดที่นั่นนะ
เนี่ยนี่คือเอา
นี่คือเอา ปลายทำปาก เยื่อมันจะลอกไม่ออก
ไป
ลอกไม่ออกเห็นไหมแต่ถ้าเอาโคนทำปาก มันจะเยื่อมันจะลอกเยื่อออก
นี่แต่ลองลอกชัดๆชัดๆอีกที
นี่เอาโคนทำปากกระบอก เยื่อไข่มันจะออกแบบนี้ เวลาเรา
อ่า
ปอกข้าวหลามเนื้อข้าวหลามมันไม่ติด กระบอกเพราะว่าเยื่อไม้เนี่ยมันจะลอกออกมาอย่างนี้
ฉะนั้นเวลาตัดต้องตัดแบบนี้
เฮ้ยไม่ต้องถ่ายนี่ไม่ต้องถ่ายเดี๋ยว
อันนี้นะครับนี่ครับทางโคนนะฮะใช้ทางโคนทำปากนะครับปากกระบอกเห็นไหมครับ
เอาโคนทำปาก
ต้องอธิบาย จะว่าทำไมไม่เอา
คนบา
อันนี้แถบโคน
อันนี้โคนนี่โคน
อันนี้ นี่แถบโคนอันนี้แถบปลาย
นี่ปลาย เนี่ยเอาละโอเค
ปลาย นี่คือส่วนที่เป็นยอดไผ่ ถูกไหมแถบนี้ยอดไผ่
ใช่ นี่ไงเอานี่ไง
อันนี้คือโคนไผ่ที่อยู่ที่ติดดินอยู่
ติด
แล้วเวลาตัด
ก็ต้องตัดเอา
แหม
ปลายทำเป็นก้นของกระบอกไม้ข้าวหลาม
ใช่ ผมก็บอก
เนี่ยเอา ปลายเนี่ยทำ
โอเคครับ ออกมาจะเป็นลักษณะนี้นะฮะด้านล่างจอนะครับ จะเป็นส่วนโคนนะครับเห็นไหมฮะจะต้องโบแบบนี้นะครับ ส่วนโคนไผ่ครับ ส่วนแถบนี้ที่ตันนี่คือส่วนปลายนะครับ เดี๋ยวเรามาอธิบายช้าๆเป็นภาพ จะมาขีดภาพไปดูอีกทีนะฮะ ชาวบ้านสมัยก่อนนะครับ เป็นภูมิปัญญาไทยนะฮะจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยจะค่อนข้างจะละเอียดละเอียดมากนะฮะ อย่างเช่นการทำข้าวหลามเนี่ยครับการเลือกต้นไผ่นะครับ ต้นไผ่วิธีการตัดถูกไหมฮะการตัดต้อง ดูโคนดูปลายเยื่อของไผ่อีกนะฮะ นะครับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาชมคลิปเต็มกันทีก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่มารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับผม